ขณะที่ประชาชนในพื้นที่จังหวัดยะลาครับคุณผู้ชมก็บอกเหมือนกันนะครับว่ามั่นใจว่าเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะครับก็สามารถที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจหลังจากที่รัฐบาลประกาศเงื่อนไขและก็กฎเกณฑ์ในการรับสิทธิ์เงินดิจิทัลวอลเล็ตครับ
ที่ตลาดประชาชื่นยะลานะคะ เตรียมกลับมาคึกคักอีกครั้งในปีหน้าค่ะ หลังจากที่รัฐบาลมีการเคาะเรื่องของการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทให้กับพี่น้องประชาชน เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในการที่จะใช้จ่ายผ่านทางแอปของเป๋าตังระยะเวลา หก เดือนค่ะสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการตามเงื่อนไขที่มีการกำหนดนะคะ ซึ่งผู้ผ่านเกณฑ์สามารถที่จะซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคได้เท่านั้น โดยคาดว่าในเดือนพฤษภาคมในปีหน้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเริ่มใช้ได้จริง ขณะเดียวกันก็จะมีพี่น้องประชาชนที่เห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าดีจะได้ช่วยเหลือเรื่องของการลดภาระค่าใช้จ่ายกับประชาชนที่มีรายได้น้อย รวมไปถึงเป็นการกระตุ้นเรื่องของการจับจ่ายในระดับอำเภอ ซึ่งจะทำให้ร้านค้าร้านขายของชำทั่วไปที่มีแอปพลิเคชันเป๋าตังอยู่ ลงทะเบียนในการรับสิทธิ์ได้ แล้วก็อยู่ในระบบอของภาษีที่มีรายได้เพิ่มส่วนประชาชนที่ไม่เห็นด้วยเขามองต่างนะคะว่ามีข้อจำกัดค่ะ ในเรื่องของการที่จะใช้เงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท คือเขาบอกว่าซื้อได้เฉพาะสินค้าอุปโภคบริโภค แต่บางครอบครัวเขามีความจำเป็นที่จะต้องจ่ายในเรื่องของค่าเทอม ค่าเรียนนะคะ ค่าน้ำค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ แล้วก็ค่าอื่นๆต่างๆอีกมากมาย รวมไปถึงผู้ที่ใช้สิทธิ์ก็จะต้องใช้จ่ายอยู่ภายในอำเภอตามที่อยู่หลังบัตร เอ่อ ตามที่อยู่บัตรประชาชนใช่ไหมคะ
ครับ
ก็ทำให้บางคนที่ไปทำงานต่างจังหวัดอาจจะไม่สะดวก แล้วก็อาจจะต้องมีการเดินทางไปมาเพื่อที่จะใช้จ่ายเงินตรงนี้ค่ะ
ทีนี้มาฟังเสียงของแม่ค้าขายขนมในตลาดประชาชื่นกันบ้างนะครับความคิดเห็นของแม่ค้าเนี่ยก็บอกว่าตนเองนั้นนะครับก็เชื่อนะครับว่าสามารถที่กระตุ้นเศรษฐกิจได้เยอะเพราะว่าเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยมีข้อบังคับนะครับในการใช้เนี่ยหลายอย่างนะครับใช้ซื้อได้ภายในอำเภอใดอำเภอหนึ่งสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับใช้สอยในการซื้อของอุปโภคบริโภคได้น่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้ดีในช่วงระยะเวลาที่เขากำหนดเดี๋ยวนี้นะครับค่าใช้จ่ายเนี่ยก็บอกว่าสูงนะครับทุกอย่างเนี่ยก็สินค้าราคาก็ปรับขึ้นหมดนะครับต่างคนก็ต่างดิ้นรนนะครับได้เงินเข้ามาก็ได้เงินเนี้ยเข้ามานะครับก็สามารถที่จะช่วยได้ก็น่าจะได้ช่วยได้อีกสักระยะหนึ่งนะครับเพราะว่ามีเงินอุดหนุนอยู่แล้วนะครับก้อนนี้ก็มั่นใจว่าสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้นะครับส่วนทางด้านของแม่ค้าขายของชำครับคุณผู้ชมครับก็บอกว่ามั่นใจเช่นเดียวกันนะครับในเรื่องของว่าเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้เช่นเดียวกันทำให้ของในขายดีขึ้นลูกค้าเนี่ยก็เพิ่มมากขึ้นกระตุ้นยอดขายขึ้นนะครับน่าจะดีกว่าในช่วงที่ผ่านมานะครับเพราะว่าเงินนะครับในช่วงนี้ก็บอกว่าเศรษฐกิจเนี่ยก็ทำให้มีความเงียบเหงานะครับเพราะว่าของแพงนะครับคนไม่มีเงินใช้เงินใช้สอยนะครับพอเงินเงินดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยเข้ามาเนี่ยก็เชื่อว่ากระตุ้นเศรษฐกิจได้ดีนะครับแล้วก็ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆเนี่ยก็สามารถที่จะทำให้ทุกคนนะครับออกมาจับจ่ายใช้สอยได้ในทุกวันนั่นเองครับ